คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรและคณะทำงานพิจารณาศึกษาแนวทางการจัดตั้งที่พักสงฆ์เขาเขื่อนลั่นตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยพระครูวินัยทรพานุมาตรพานุโปราโนเจ้าคณะอำเภอสีคิ้วลงพื้นที่ตรวจสอบที่พักสงฆ์เขาเขื่อนลั่นหลังถูกร้องเรียนการบุกรุกพื้นที่เรือนจำกลางคลองไผ่จากเดิมที่อนุญาตใช้6ไร่ออกไปเป็น26ไร่ครับ นอกจากนี้ยังพบว่าสร้างสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงอย่างเช่นเรือนรับรองที่มีขนาดใหญ่บนหน้าผาครับมีการก่อสร้างกุฏิ17หลังทั้งที่มีพระจำวัดเพียง2รูปครับทำให้ทางเรือนจำกลางคลองไผ่ต้องขอคืนพื้นที่โดยระบุว่าหากนำพื้นที่ไปพัฒนาเป็นศูนย์ฝึกอบรมหรือที่ฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังหรือเปิดให้ชุมชนเข้ามาจำหน่ายสินค้าชุมชนก็จะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมมากกว่าครับ นายประเสริฐจันทรรวงทองประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการศาสนาก็เปิดเผยว่า จากการหารือร่วมกับทุกฝ่ายได้ข้อยุติว่าเรือนจำจะกันพื้นที่สำหรับที่พักสงฆ์ไว้10ไร่นะครับห้ามขยายเพิ่มเติมและทางกรมธนารักษ์ก็จะเข้าไปรังวัดพื้นที่เพื่อกำหนดแนวเขตให้ชัดเจนครับ